เปิดปี 2026 มานี่ ตลาดหุ้นอเมริกามีเรื่องแปลกๆ เกิดขึ้นเยอะเลยนะคะ เราได้รับข้อมูลชุดหนึ่งที่ดูแล้วต้องขมวดคิ้วเลย คือเงินมันกำลังไหลออกจากหุ้น tech ยักษ์ใหญ่ที่ทุกคนรัก ไปอยู่ในที่ที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึง วันนี้เราจะมาลองปะติดปะต่อเรื่องราวนี้กันว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อะไรคือเบื้องหลังปรากฏการณ์ลมเปลี่ยนทิศครั้งใหญ่นี้
อืม ใช่เลยครับ คือภาพที่เห็นตอนแรกอาจจะดูเหมือนเป็นแค่การขายทำกำไรธรรมดาธรรมดา แต่พอเราเจาะลึกลงไปในข้อมูลหลาย ๆ ส่วน ทั้งเศรษฐกิจ ตลาดแรงงาน ไปจนถึงการค้าระหว่างประเทศ มันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ที่ต่อกันแล้วได้ภาพที่ใหญ่กว่าที่คิดมาก อาจจะเป็นสัญญาณการเปลี่ยนวัฏจักรการลงทุนรอบใหม่เลยก็ได้ครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ตัวจิ๊กซอว์ชิ้นที่ชัดที่สุดก่อนเลยดีกว่า คือภาพในตลาดหุ้น ดิฉันเห็นตัวเลขแล้วยังแปลกใจเลยค่ะ หุ้นขวัญใจมหาชนอย่าง Nvidia Apple โดนเทขาย จนดัชนี NASDAQ ร่วงไป 0.6%
ครับ
แต่ในเวลาเดียวกันดัชนีที่ชื่อ Russell 2000 ที่รวมบริษัทเล็กๆ กลับพุ่งทำจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์เลย มันสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ มันหมายความว่ายังไงคะ เงินมันแค่ย้ายจากกระเป๋าซ้ายไปกระเป๋าขวาเหรอคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพเลยครับ ปรากฏการณ์นี้เราเรียกว่า Sector Rotation หรือก็คือการที่นักลงทุนโยกเงินจากหุ้นกลุ่มหนึ่ง ไปยังอีกกลุ่มหนึ่ง
อ๋อค่ะ
แต่ความน่าทึ่งของรอบนี้คือความเร็วและความแรงของมัน มีสถิติที่น่าสนใจมากคือ แค่ 5 วันทำการแรกของปี 2026 เนี่ย ดัชนี Russell 2000 ทำผลงานทิ้งห่าง NASDAQ 100 ไปแล้วถึง 4%
4%เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งช่องว่างขนาดนี้ในช่วงต้นปี ถือว่ามากที่สุดเป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์เลยนะครับ
โอ้โห อันดับ2ในประวัติศาสตร์เลยเหรอคะ แสดงว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้ว อะไรทำให้นักลงทุนเทใจไปให้หุ้นเล็กพร้อม ๆ กันขนาดนั้นล่ะคะ
มีเหตุผลหลักๆ 2 ข้อครับ ข้อแรกเลยคือเรื่องของมูลค่าหรือ valuation คือหุ้นเทคใหญ่ ๆ เนี่ย มันวิ่งขึ้นมาเยอะจนแพงมากแล้ว
อืม
ในขณะที่หุ้นเล็กๆ ยังมีราคาที่สมเหตุสมผลกว่าเยอะ มีช่องว่างให้เติบโตได้อีกไกล ข้อ 2 คือ แนวโน้มกำไรครับ คือก่อนหน้านี้นักลงทุนกังวลว่า เศรษฐกิจไม่ดี บริษัทเล็กๆ จะไปไม่รอด แต่ตอนนี้สัญญาณมันกลับกันหมด กำไรของบริษัทเล็กๆ เริ่มฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งทำให้นักลงทุนกล้าที่จะกลับเข้ามาลงทุนอีกครั้ง
แล้วเหมือนจะไม่ได้มีแค่หุ้นเล็กอย่างเดียวนะคะ ดิฉันเห็นข้อมูลว่าหุ้นกลุ่มความมั่นคง หรือ Defense ก็ขึ้นแรงไม่แพ้กันเลย อันนี้เกี่ยวข้องกันไหมคะ
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยครับ เพราะมันสะท้อนความเชื่อมั่นในอีกมิติหนึ่ง คือความเชื่อมั่นต่อนโยบายของรัฐบาลนั่นเอง มีข่าวออกมาค่อนข้างชัดเจนว่า ประธานาธิบดีทรัมป์เตรียมผลักดันงบประมาณกระทรวงกลาโหมให้แตะระดับ 1.5 ล้านล้านดอลลาร์ในปี 2027
โอ้โห
พอนักลงทุนเห็นทิศทางนโยบายที่ชัดเจนแบบนี้ เงินก็จะวิ่งเข้าไปดักรอโอกาสก่อนเสมอ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ยืนอยู่บนสมมติฐานเดียวกันนะครับ คือเศรษฐกิจของประเทศโดยรวมต้องดีมาก ๆ
ประเด็นนี้น่าขบคิดมากค่ะ การที่นักลงทุนกล้าย้ายเงินเข้าหุ้นเล็ก หรือหุ้น Defense แบบนี้ มันเหมือนพวกเขากำลังเดิมพันครั้งใหญ่เลยว่า เศรษฐกิจโดยรวมจะไปได้ดีมากๆ ทั้งๆที่ไม่กี่เดือนก่อนทุกคนยังกลัวเรื่อง recession กันอยู่เลย มันมีข้อมูลอะไรที่มาเปลี่ยนมุมมองของพวกเขาได้ขนาดนี้คะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และคำตอบก็อยู่ในข้อมูลเศรษฐกิจไตรมาส 3 ที่เพิ่งประกาศออกมา ซึ่งมันแข็งแกร่งจนน่าตกใจ ตัวเลขสำคัญที่สุดที่เปลี่ยนเกมเลยก็คือ ผลิตภาคแรงงานหรือ labor productivity
ค่ะ
ที่พุ่งสูงถึง 4.9%ซึ่งเป็นอัตราการเติบโตที่เร็วที่สุดในรอบ 2 ปีเลยครับ
เดี๋ยวนะคะ ผลิตภาพแรงงานโต 4.9%ฟังดูเป็นศัพท์เทคนิคนิดนึง ช่วยอธิบายให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะว่ามันหมายถึงอะไร แล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น
ได้เลยครับ ถ้าเราผ่าตัวเลขนี้ออกมาดูไส้ในจะยิ่งทึ่งครับ มันหมายความว่าผลผลิตรวมของทั้งประเทศหรือ output เติบโตขึ้นถึง 5.4%
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันจำนวนชั่วโมงการทำงานของคนทั้งประเทศ หรือ hours worked เพิ่มขึ้นแค่ 0.5%เท่านั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
ครับ
ผลผลิตโต 5.4%แต่ชั่วโมงทำงานแทบไม่เพิ่มเลย มันเป็นไปได้ยังไงคะ เหมือนมีเวทมนต์เลย
มันคือเวทมนต์ของเทคโนโลยีครับ นี่คือผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมของการนำ AI ระบบอัตโนมัติ แล้วก็ซอฟต์แวร์ใหม่ๆ เข้ามาใช้ในกระบวนการทำงานอย่างจริงจัง บวกกับแนวทางการบริหารจัดการที่เรียกว่า Lean Staffing
Lean Staffing
ใช่ครับ คือการรีดประสิทธิภาพจากพนักงานจำนวนเท่าเดิม ให้ได้ผลลัพธ์สูงสุด แทนที่จะจ้างคนเพิ่มเหมือนเมื่อก่อน
พอฟังแบบนี้แล้วมันมีอีกด้านที่น่ากังวลนะคะ ถ้าบริษัทมีประสิทธิภาพสูงขนาดนี้ โดยไม่ต้องใช้คนเพิ่ม ผลที่ตามมาโดยตรงก็คือต้นทุนค่าจ้างมันต้องลดลงแน่ๆใช่ไหมคะ
ถูกเผงเลยครับ และนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุด เพราะข้อมูลยืนยันว่าต้นทุนแรงงานต่อหน่วยหรือ unit labor cost หรือก็คือต้นทุนค่าจ้างในการผลิตของ 1 ชิ้น มันลดลงถึง 1.9%
ลดลง
ครับ และที่สำคัญคือเป็นการลดลงติดต่อกัน 2 ไตรมาส ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่ปี 2019 เลย
การที่ต้นทุนแรงงานลดลงนี่มันส่งผลดียังไงกับภาพรวมเหรอคะ
โอ้โห นี่คือข่าวดีที่สุดที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed อยากได้ยินเลยครับ เพราะมันหมายความว่าตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งก็คือค่าจ้างที่พุ่งสูงขึ้นกำลังจะหมดฤทธิ์แล้ว
อ๋อ
การที่บริษัทผลิตของได้มากขึ้น โดยที่ต้นทุนต่อชิ้นถูกลงเนี่ย มันเหมือนกับการเหยียบเบรกเงินเฟ้อโดยตรงเลย และมันก็เปิดช่องให้เฟดสามารถพิจารณาลดดอกเบี้ยในอนาคตได้ โดยไม่ต้องกังวลว่าเงินเฟ้อจะกลับมา
โอเค เข้าใจแล้วค่ะว่ามันดีต่อเรื่องเงินเฟ้อ แต่ขอวนกลับมาที่เรื่องคนทำงานหน่อย ถ้าบริษัทเก่งขึ้นขนาดนี้ แล้วเขาจะยังจ้างคนอยู่ไหมคะ หรือที่แย่กว่านั้นคือ เขาจะเริ่มไล่คนออกกันมากขึ้นหรือเปล่า
นี่คือความย้อนแย้งที่น่ามหัศจรรย์ของเศรษฐกิจในตอนนี้เลยครับ เพราะข้อมูลชี้ไปในทิศทางตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เรากำลังอยู่ในปรากฏการณ์ที่เรียกว่า low layoffs คือมีการเลิกจ้างน้อยมากๆ
ค่ะ
ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกอยู่ที่แค่ 28,000 ราย ซึ่งต่ำจนน่าใจหาย
ต่ำมากเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นในตลาดแรงงานกันแน่คะ
นักเศรษฐศาสตร์เรียกภาพแบบนี้ว่า bifurcation หรือการแยกส่วนของตลาดแรงงานครับ
Bifurcation.
คือฝั่งของการจ้างใหม่หรือ hiring อาจจะชะลอตัวลงบ้าง เพราะบริษัทใช้เทคโนโลยีช่วย แต่ฝั่งของการเลิกจ้างหรือ firing กลับนิ่งสนิทแทบไม่ขยับเลย มันเกิดจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่า hoarding labor หรือการกอดคนเก่าไว้
Hoarding labor.
ครับ บริษัทส่วนใหญ่เลือกที่จะไม่ปล่อยพนักงานปัจจุบันออกไป เพราะพวกเขารู้ดีว่าการหาคนเก่งๆ มีฝีมือเข้ามาใหม่ในยุคนี้ มันทั้งยากและแพง สู้เก็บคนเดิมไว้และลงทุนในเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของคนที่มีอยู่จะคุ้มค่ากว่า
แต่การเก็บคนไว้แบบนี้มันจะยั่งยืนเหรอคะ ถ้าบริษัทเจอกดดันเรื่องกำไรหนักๆในอนาคต สุดท้ายแล้วการปลดคนก็อาจจะกลับมาเป็นทางเลือกแรกอยู่ดีหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยครับ ในระยะสั้นมันได้ผล แต่ในระยะยาวถ้ามีวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้นจริง แรงกดดันอาจจะสูงเกินกว่าที่บริษัทจะรับไหว แต่ณตอนนี้ตัวเลขทุกอย่างบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจภายในประเทศแข็งแกร่งและยืดหยุ่นมากจริง ๆ ครับ
ความแข็งแกร่งภายในประเทศขนาดนี้นี่น่าทึ่งมากเลยค่ะ แล้วมันส่งผลออกไปข้างนอกบ้างไหมคะ อย่างในแง่การค้ากับต่างประเทศสหรัฐจะได้เปรียบมากขึ้นหรือเปล่า
ส่งผลชัดเจนเลยครับ ตัวเลขล่าสุดที่ออกมาก็เป็นข่าวดีอีกแล้ว คือตัวเลขขาดดุลการค้าในเดือนตุลาคมลดลงเหลือแค่ 2.94 หมื่นล้านดอลลาร์
โห
ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดนับตั้งแต่ปี 2009 หรือในรอบ 10 กว่าปีเลยทีเดียว สาเหตุหลักมาจากการนำเข้าที่ลดลงถึง 3.2%
ทำไมการนำเข้าถึงลดลงเยอะขนาดนั้นล่ะคะ
มีเกร็ดเล็ก ๆ ที่น่าสนใจซ่อนอยู่ครับ คือการนำเข้าในหมวดหมู่ยาและเวชภัณฑ์มันลดลงฮวบฮาบเลย
อ้าว ทำไมล่ะคะ
ไม่ใช่เพราะคนป่วยน้อยลงนะครับ แต่เป็นเพราะก่อนหน้านี้ในเดือนกันยายน บริษัทต่างๆ แห่กันนำเข้าสินค้าพวกนี้มาตุนไว้มหาศาล เพราะกลัวนโยบายตั้งกำแพงภาษี 100%ที่ทรัมป์เคยขู่ไว้
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
พอผ่านช่วงนั้นมาได้ การนำเข้าก็เลยกลับสู่ภาวะปกติ ซึ่งการที่ตัวเลขขาดดุลการค้าดีขึ้นมากขนาดนี้ นักวิเคราะห์คาดว่าจะช่วยผลักดันให้ GDP ในไตรมาส 4 โตได้ถึง 5.4%เลยครับ
โอ้โห
เป็นการตอกย้ำภาพความแข็งแรงของเศรษฐกิจเข้าไปอีก
พอพูดถึงเวทีโลก ความสัมพันธ์กับจีนนี่ซับซ้อนเสมอเลยนะคะ ด้านหนึ่งก็มีความตึงเครียด แต่อีกด้านดิฉันก็เห็นข่าวใหญ่เรื่อง Nvidia ที่ดูเหมือนกำลังจะกลับไปทำธุรกิจในจีนได้อีกครั้ง เรื่องนี้เป็นยังไงคะ
ใช่ครับ นี่เป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์ที่น่าสนใจมาก มีรายงานว่าทางการจีนเตรียมจะอนุมัติให้นำเข้าชิป AI รุ่นล่าสุดอย่าง H200 ของ Nvidia ได้แล้ว
จริงเหรอคะ
ครับ แต่มีเงื่อนไขสำคัญว่าต้องเป็นการใช้เพื่อการพาณิชย์เท่านั้น คือห้ามหน่วยงานของกองทัพ รัฐบาล หรือรัฐวิสาหกิจที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเข้าถึงชิปนี้เด็ดขาด
ถึงจะมีเงื่อนไขแต่ก็น่าจะยังเป็นข่าวดีมากๆสำหรับ Nvidia ใช่ไหมคะ
เป็นข่าวดีระดับพลิกเกมเลยครับ เพราะบริษัทยักษ์ใหญ่ของจีนอย่างอาลีบาบา แล้วก็ ByteDance ที่เป็นเจ้าของ TikTok
ค่ะ
กำลังรอชิปพวกนี้อย่างใจจดใจจ่อ มีข่าวลือว่าทั้งสองบริษัทต้องการสั่งซื้อบริษัทละกว่า 200,000 ตัว
200,000 ตัว
ครับ เพื่อไปเร่งพัฒนา AI ของตัวเอง ให้ทัดเทียมกับฝั่งตะวันตกให้ได้ นี่คือชัยชนะครั้งใหญ่ของ Nvidia ที่จะได้ตลาดจีนกลับคืนมา หลังจากส่วนแบ่งเคยร่วงจาก 95%เหลือเกือบ 0%
อืม
เพราะมาตรการกีดกันก่อนหน้านี้ CEO ของ Nvidia ประเมินว่าตลาดนี้อาจมีมูลค่าสูงถึง 50,000 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว
มันน่าทึ่งนะคะที่เมื่อปีก่อนทุกคนพูดว่าธุรกิจของ Nvidia ในจีนจบแล้ว แต่ตอนนี้กลับมาคุยกันเรื่องดีลระดับหมื่นล้านได้อีกครั้ง มันแสดงให้เห็นว่าในโลกเทคโนโลยีไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้จริง ๆ แต่ในขณะที่ด้านหนึ่งมีการร่วมมือกันเพื่อผลประโยชน์ อีกด้านหนึ่งมันก็ไม่ได้ราบรื่นใช่ไหมคะ ดิฉันอ่านเจอคำพูดของ Peter Navarro ที่ปรึกษาทำเนียบขาวที่ฟังดูเหมือนการประกาศสงครามเรื่องแร่หายากเลย เรื่องนี้มันรุนแรงขนาดไหนคะ
เป็นประเด็นความขัดแย้งเชิงยุทธศาสตร์ที่รุนแรงมากครับ เพราะว่าแร่หายากหรือ Rare Earth คือหัวใจของเทคโนโลยีสมัยใหม่ทั้งหมด
ค่ะ
ตั้งแต่หน้าจอสมาร์ทโฟน แบตเตอรี่รถไฟฟ้า ไปจนถึงระบบนำวิถีของขีปนาวุธ ปัญหาคือ ปัจจุบันจีนแทบจะผูกขาดตลาดนี้ โดยครองสัดส่วนการกลั่นแร่หายาก และผลิตแม่เหล็กถาวรมากกว่า 90%ของทั้งโลก
90%เลยเหรอคะ นั่นมันคือการผูกขาดชัดๆเลย แล้วสหรัฐจะทำยังไงเพื่อทลายการผูกขาดนี้ล่ะคะ
กลยุทธ์ของสหรัฐตอนนี้คือการสร้างห่วงโซ่อุปทานใหม่ที่ไม่ต้องพึ่งพาจีนเลย โดยไปจับมือกับ 8 ประเทศพันธมิตร เพื่อสร้างเหมืองและโรงกลั่นแห่งใหม่ขึ้นมา
อ๋อ
และในขณะเดียวกันก็ใช้แรงกดดันทางการทูต เรียกร้องให้สหภาพยุโรป ตั้งกำแพงภาษีสินค้าที่เกี่ยวข้องกับแร่หายากจากจีนในอัตราเดียวกัน เพื่อป้องกันไม่ให้จีนนำสินค้าที่ขายให้อเมริกาไม่ได้ ไปทุ่มตลาดในยุโรปแทน
เป็นการปิดล้อมทางเศรษฐกิจที่รอบด้านมากเลยค่ะ
ใช่ครับ
แต่การสร้างห่วงโซ่อุปทานใหม่ทั้งหมดกับ 8 ประเทศนี่ฟังดูเป็นโปรเจกต์ที่ทั้งยากและแพงมหาศาลเลยนะคะ มันมีความเป็นไปได้แค่ไหน
เป็นความท้าทายอย่างยิ่งครับ ต้องใช้ทั้งเงินลงทุนและเวลา แต่จากมุมมองของความมั่นคงแห่งชาติ พวกเขามองว่านี่คือสิ่งที่ไม่มีทางเลือกอื่น และจำเป็นต้องทำเพื่อลดการพึ่งพาคู่แข่งเชิงยุทธศาสตร์อย่างจีนลงให้ได้
โอเคค่ะ ภาพทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทั้งเศรษฐกิจในประเทศที่แข็งแกร่งอย่างน่าประหลาดใจ และความสัมพันธ์กับจีนที่ทั้งร่วมมือและขัดแย้ง มันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนเลยก็คือ แล้วทิศทางดอกเบี้ยจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ แล้วใครจะเป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้
ถูกต้องครับ ทุกอย่างจะมาจบที่นโยบายการเงินของเฟดซึ่งตอนนี้ก็กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เพราะตำแหน่งประธานเฟดคนใหม่กำลังจะถูกตัดสินใจในเร็วๆนี้ มีการคาดการณ์ว่าประธานาธิบดีทรัมป์น่าจะประกาศชื่อภายในเดือนมกราคมนี้เลย
ตอนนี้มีใครเป็นตัวเต็งบ้างคะ
รายชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดมี 4 คนครับ คือเควิน ฮัสเซต เควิน วอช และคริสโตเฟอร์ วอลเลอร์สามคนนี้มาจากแวดวงเศรษฐศาสตร์และการเงิน มีประสบการณ์กับเฟดมาบ้างแล้ว
ค่ะ
และอีกคนหนึ่งที่น่าจับตาคือริก รีเดอร์จากบริษัทจัดการกองทุนยักษ์ใหญ่อย่าง BlackRock ซึ่งถือเป็นคนนอกวงการที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในเฟดมาก่อนเลยครับ
แล้วเราพอจะรู้ทิศทางลมจากฝั่งรัฐบาลบ้างไหมคะ ว่าเขาอยากเห็นดอกเบี้ยไปในทิศทางไหน ดิฉันเห็นรัฐมนตรีคลังสกอตต์เบอร์เซนออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้ด้วย
ใช่ครับ และเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากด้วย ท่านรัฐมนตรีคลังให้ความเห็นว่า อัตราดอกเบี้ยในปัจจุบันยังสูงเกินไป เขาเชื่อว่าระดับดอกเบี้ยที่เหมาะสมกับเศรษฐกิจในระยะยาว หรือที่เรียกว่า neutral rate ควรจะอยู่ที่ช่วง 2.50%ถึง 3.25%เท่านั้น
อ๋อ
ซึ่งมันต่ำกว่าเป้าหมายปัจจุบันของ Fed ที่ตั้งไว้ที่ 3.50%ถึง 3.75%อยู่พอสมควร
ค่ะ
นี่เป็นการส่งซิกที่ดังและชัดมากว่า รัฐบาลต้องการเห็นการลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไป
งั้นถ้าให้สรุปเรื่องราวทั้งหมดที่เราปะติดปะต่อกันมาในวันนี้ มันก็คือภาพของการหมุนเวียนเงินครั้งใหญ่ในตลาดหุ้น ที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มีพื้นฐานมาจากเศรษฐกิจสหรัฐที่แข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพสูงขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ โดยมีเทคโนโลยีเป็นพระเอก ที่ช่วยให้บริษัทสร้างผลผลิตได้มากขึ้น โดยที่ยังสามารถเก็บคนไว้ ไม่ต้องไล่ออกเหมือนวัฏจักรรอบก่อนๆ
ถูกต้องครับ และประเด็นที่ต้องจับตาดูต่อไปอย่างใกล้ชิดก็คือสมการความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีน ที่มีทั้งด้านที่ต้องพึ่งพากันเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจ และด้านที่ขัดแย้งกันในเชิงยุทธศาสตร์ และที่สำคัญที่สุดคือ การตัดสินใจเลือกประธานเฟดคนใหม่ ซึ่งจะเป็นผู้กุมชะตานโยบายการเงิน ไม่ใช่แค่ของสหรัฐ แต่ของทั้งโลกในระยะต่อไป
ค่ะ เรื่องราวของวันนี้ทำให้เห็นว่าเทคโนโลยีกำลังช่วยให้บริษัทและคนทำงานอยู่รอดไปด้วยกันได้ แต่มันก็ทำให้ดิฉันอดคิดต่อไม่ได้เหมือนกันว่า ในขณะที่ AI กำลังทรงพลังขึ้นทุกวันๆเทรนด์การเก็บคนไว้แบบนี้ มันเป็นแค่สภาวะชั่วคราวหรือเปล่าคะ หรือนี่เป็นแค่ช่วงพักรบ ก่อนที่เราจะต้องเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตลาดแรงงาน ที่เทคโนโลยีจะไม่ได้เข้ามาแค่ช่วย แต่จะเข้ามาแทนที่จริง ๆ นั่นคือคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีใครตอบได้ในวันนี้ค่ะ